สวัสดีครับผมพี่น้องครับ วันนี้หลอดผ้ามาเลาะหัวเลาะสวนเนื้อครับพี่น้อง เลาะเบิ่งบรรยากาศเขาเจ้าถอก พี่น้อง เจ้าออกร่วงครับ ก้มเบิดเลยพี่น้อง ล่มปิดเตยเลยครับผม ครับ เจ้าก้มแล้วพี่น้อง ครับนกกิน นะครับ น้ำก็ไหลพี่น้องเปียงแล้วว่าท่านบุกอยู่ เป็นยังไงบุญ นี่ครับ ก้มแล้วก็มีพี่น้อง นะครับ เป็นโลกเป็นใบแดงๆเดืองๆพี่น้องเอ้ย บ้านทีจักหน่อยครับ อีกกา หลาย ลาบ ที ปีได้บ้านทีเพิ่นออกเปิดบานนี่พุ่น นะครับ ซ้ำไดเก่าพี่น้อง พอบ่ได้ซื้อเพิ่นกินครับ ลมหนาวมากพี่น้องเมื่อวานลมบ่ครับครับยังว่าเขาลม นะครับ ลมเป็นเตยๆเลยพี่น้อง ปีกายแรงไรได้เจ็ดสอบพี่น้อง สองให้นี่เกือบสองไรได้เจ็ดกระสอบ แรงหลายให้นี่บ่ได้เลยนะครับนี่ ปีกายนี่ กำลังกลมครับ คือสิได้เกี่ยวก่อน สิ้นเดือนอยู่หรอกพี่น้อง ครับ บรรยากาศพี่น้อง เปิดน้ำโซล่าใส่จังซี่ล่ะพี่น้อง ใครคนบ่มี กินไส้แห้งยาก ตายง่ายหรอกครับ น้ำเศร้าไหลเลยพี่น้อง นี่นะครับ ก้มนะพี่น้อง คุณ หนูซิ่งก็กินเบิ่งบ่ได้ครับพุ่นนะ ให้นกให้หนูไปนำ นะครับ ครับผมยามมื้อแลงพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งเขาเบิ่งน้ำครับ นะครับ เบิ่งเขาเบิ่งน้ำยามแลงพี่น้อง ครับผมขอบคุณพี่น้องเขามาติดตามรับชมนะครับเด้อ มักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเอ้ย สู่ไปเรื่อยๆพญาหลอดก็ยากหลายช่วงนี่ ครับผมแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ